ยายแหลมตอนสาวสาวหิวข้าวตาคงมาสนใจ ฉันจะเล่าต่อตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จากพอดี ยายแหลมโซพีก็ออกมา ชีวิตยายแหลมนั้นนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงย้อนหลัง ฟังแต่เล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บเงินมาเก็บ ให้ได้ดังใจ มาอยากได้อย่าสายเอวก็ดีสายที่ขวาที่ขึ้นมาดี โอ้ บัดนี้ยายแหลมแกเรา ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเมารักมีลูกคอยนั่งพัดมีเอาใจ เป็นอาที่ สักใจพากันต่อไป บัดนี้ยายแหลมแกเรา ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเมารักมีลูกคอยนั่งพัดมีเอาใจ เป็นอาที่
สยามเมืองยิ้มค่ะ
ชุดการแสดงสยามมุงยิ้มเราจะขอปล่อยชุดการแสดงสยามมุงยิ้มให้ทุกท่านได้ชมณบัดนี้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านกอกวิทยาครับ
อลังการ เลอเลิศ เกิดขึ้นแล้ว แผ่นดินทอง เมืองแก้ว ชื่อสยาม ทั้งเวียงวัง วัดวา อารามเนอ สง่างามวะวามตา น่าชื่นชม จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม ปีเป็นก้นเมืองจวนแอวจมเมืองแม่ปิง ธรรมชาติดีจริง วัดสิงห์งามตา อาหารถิ่นแท้ ลำแต่บอกให้ทั้งหญิงทั้งชายใจดี คนเย็นใจซื่อได้จื้อว่าไทย ฮ้อนมาจากไหนจากไทยบอกเกยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามโค้งที่น้ำคนมาเปิงใบบุญเมืองสยามเฮายิ้มฮักตา ที่ท่านต้องการ อ๋อ อ๋อแล้วว่าอ๋อ มาเที่ยวสยามเมืองใต้ ว่าน้องเฮโรไม้ภาคใต้เราธรรมชาติเลเข้าคนฟ้าวหาทั้งของกินเลบกเลือขนาเชิญเที่ยวชมแล้วว่าแค่มาไว้ สยามเมืองใต้สวยจังหู เรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจขอเตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไรให้ไทยร้าวรานคนไทยใจซื่อเข้าถือแต่โบราณกาลแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่านนั้นเนรคุณ คนฟังเอ๋ย ไผว่ามึงอีสานแหล่งเศร้าเด้ออย่าฝ่าว่า พี่น้องชาวนาสูบน้ำเต็มตะกามันสิแรงได้จังใด ไผว่าเมืองอีสานเศร้าอยากจูงมือเจ้ามาเบิง พี่เขาหลามสิผ้าเสิงมันสิเศร้าได้จังใดคนฟังเอ๋ย สิไปเที่ยวใส เที่ยวเมืองไทยอย่าลืมอีสานสืบทอดมาถึงลูกหลานวัฒนธรรมเสียงแคนเสียงพิณ ทำไรไถนาฟังเสียงนกกา บนฟ้า มีฝนรินตะโกนให้เขาได้ยินแผ่นดินอีสาน เอามาแล้วเว้ยเฮ้ยมาแล้ววะ คุณจะอยู่กลางเหนือหรืออีสานใต้ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนเราก็ไทยด้วยกันเมืองไทยเมืองนี้มีแต่สุขสันต์เป็นหนึ่งใจเดียวกันจากสยามเมืองยิ้มจ้า เรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไรให้ไทยร้าวรานคนไทยใจซื่อเขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่านนั้นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทนสยามใจบุญ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทนสยามใจบุญยังยิ้มเสมอ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทนสยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ
สุดยอดมากเลยครับผม น่ารักมากเลยเด็กน้องนักเรียนชั้นประถมปีที่ 6 หรือป.6 นะครับมีความสามารถสูงมากเลย
ค่ะ
นะครับขอบคุณนะครับคุณครู น่ารักอยู่ก่อนนะคะอยู่ก่อนนะคะนิ่งๆอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะคนสวย
ค่ะ
ให้อยู่นานๆนะครับคนสวยต้องอยู่นานๆนะครับจะได้ บันทึกภาพสวยๆเอาไว้จารึกไว้ในประวัติศาสตร์งานฉลองอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีองค์ประจำอำเภอโชคชัยประจำปี 2568 นะครับคุณแอมครับ
ค่ะ
เรียนเชิญท่าน
ค่ะและได้
นายอำเภอโชคชัยให้เกียรติมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆครับ
ค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอ พิชาญตราผักแว่นนะคะ
พิชาญตราผักแว่นนะครับ ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัล
แล้วก็
หรือทุนการศึกษาให้กับน้องๆนะครับ
ขอ เชิญทางท่านผอ.และคุณครูผู้ฝึกสอนด้วยนะคะ
เรียนเชิญท่านผอ. คุณครูผู้ฝึกสอนทั้งสองท่านด้วยนะครับบนเวทีเพื่อบันทึกภาพนะครับ ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมน่ารักที่สุดเลยนะครับท่านผู้อำนวยการชัดชัยคำพุทธนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกอกวิทยานะครับคุณครูผู้ฝึกสอนนะครับนางสาวกัญญารัตน์กลิ่นกระโทกครับนางสุภัตราทศานนท์นะครับ น้องๆนักเรียนจากโรงเรียนบ้านกอกวิทยาทั้ง7ท่านนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานท่านผอ.คุณครูฝึกสอนน้องๆนักเรียนอีกครั้งครับผมบนเวทีครับ
ขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ก็คงจะต้องเก็บอุปกรณ์อีกนานอยู่นะคะสักพักหนึ่ง
ให้น้องได้เก็บ
ทีนี้ มาดูทางทีม
อุปกรณ์ในการแสดงครับ
สาวนางรำประจำตำบลของเรานะคะ มากัน6ทีมนี่วันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะมองไปแล้วนี่ก็ยังหน้าเดิมๆ
อีหล่ามีงานให้อ้ายเฮ็ดบ่ อ้ายเดินทางมาแต่โคราชว่าสิมาตามหาฮักแท้และหางานเฮ็ด
มีจ้าอ้าย มาเกี่ยวข้าวกับน้องมา
เกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวชะชะเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยว อย่ามัวแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ยเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวชะชะเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยว อย่ามัวแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย
รวมใจเดียวขอเชิญมาเกี่ยวข้าวกัน แม่ชื่นใจฉัน ดวงชีวันร่วมกันลงแรง เชิญมารวมใจ น้องอย่าได้เราเอง อย่ามัวคลางแคลง ขอแรงคนงามเกี่ยวตามชอบใจ
เกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวชะชะเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยว อย่ามัวแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย
ได้ฟังเชิญเสียงชายมาเกริ่นเชิญชวน จิตใจรันจวน ฟังเชิญชวนปั่นป่วนหรือไทยชายมาวอนลงแรงนึกระแวงแคลงใจ พูดจาปราศัยน้ำใจไม่จริงลวงหญิงให้เพลิน
เกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวชะชะเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยว อย่ามัวแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย
แม่งามงอนน้องฟังดูก่อนเป็นไร ถ้อยคำปลาใส ความจริงใจพี่ไม่ลวงเกิน รักจริงๆดวงใจ น้องอย่าได้ทำเมิน แกล้งทำห่างเหิน ขอเชิญคนดีปลานี้เมตตา
เกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวชะชะเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยว อย่ามัวแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย
ชื่นใจจริงน้องยังเคลงกริ่งในใจ
แม่งามสามไว้ จงวางใจเชื่อในวาจา
ฟังคารมชมชื่นหวานระรื่นวิญญา
โอ้ยอดชีวา น้องมายินดีกับพี่เถิดเอ่ย
เกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวชะชะเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยว อย่ามัวแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ยเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวชะชะเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยว อย่ามัวแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย
อีหล่า อ้ายมีหยังสิบอก
สิเว้าอิหยังให้น้องฟัง
โอเนียงเอ้ยอายเพิ่งเคยได้มาเคยเหงาผ่านมา มาเมืองสุรินทร์ถิ่นวัฒนธรรมงามตา เนียงโมปีนาพูดจาภาษาคำแม่
จัดเอ่ยบองสลัน มาหลอกให้ฝันคำวันยานบองบอกแค่ โอจัดเอ่ยจัดยังโสดยังเอานอสาวคำแม่ กลัวหนุ่มรถแห่แค่โปรยคำหวานผ่านมา
ตรึมโจพรึมพรึมสาวกันตรึมยุคไม้สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบพา
กระนบติ้งต้องนำตากระแตนตำข้าวในนา เต้นกินดำกินแค่ศิลปินถิ่นทุ่งกุลาจัดเอ่ยบองมอปีนาเอื่อนเอ่ยว่าจ้าว่าบองสลัน
จัดจัด จัดเนยเนียงสนม เสน่ห์เจ้าหอมดนใจอายไฟฝัน กราบไหว้วอนขอพ่อสุริยาวรมัน ขอเนียงเจ้านั้นสารันบองพ้องสักคน
แววจะเรียงลอยลม รถแห่ทมทมพาบองบันหายลองหน คำว่าเกิดดอนที่ส่งลายท้าเคยถามปะโอนเสียงซอคู่เสียงกลองโทนดังมีมนต์ให้ใจเรียบค่ะ
พรึมโจพรึมพรึมสาวกันตรึมยุคไม้สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบพา
กระนบติ้งต้องรำตากระแตนตำข้าวในนา เต้นกินรำกินแค่ศิลปินถิ่นทุ่งกุลาจัดเอ่ยบองมอปีนาเอื่นเอ่ยว่าจา ว่าบอง สล ញ
สุขาดีมีความสุข ไปดูกันค่ะ
ครับ
You love me and I love you อยากบอกว่า want you please listen to me ได้ไหม Nobody to oh nobody to will you marry me?
สะอาด สะดวก สบาย สุขาลักษณะ สวยงาม สุขาดีมีความสุข ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้เป็นวิชาประวัติศาสตร์นะคะ คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติวัดบ้านเกาะของเรานะคะคุณครูจะแนะนำให้รู้จักตัวนี้คือป้าเจียมวันตาเป็นปราชญ์ชาวบ้านของบ้านเกาะของเราวัดบ้านเกาะของเรา นักเรียนคะตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดบ้านเกาะกันแล้วนะคะ จากที่คุณครูรู้มาสืบค้นข้อมูลมานะคะก็จะมีโบสถ์อยู่2โบสถ์นะคะ อันนี้เป็นโบสถ์เก่านะคะ นักเรียนหันไปดูด้านนี้ค่ะ จะสร้างมาแล้ว 121 ปีนะคะ แล้วก็โบสถ์ด้านนู้นจะเป็นโบสถ์ใหม่ค่ะ ก็ สร้างได้ประมาณสัก 20 กว่าปีนะคะเนาะแล้วเราถ้าอยากรู้ประวัติเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะไปถามพระคุณเจ้ากันนะคะพระอาจารย์กันมาชาวบ้าน พานักเรียนนำไปที่โบสถ์เก่าได้เลยค่ะ
วัดบ้านกอกมีประวัติความเป็นมาอย่างไรคะ
ประวัติความเป็นมาวัดบ้านกอกตั้งมาประมาณ 121 ปี ปัจจุบันนี้มีเจ้าวาดองค์ที่ 13 พระอาจารย์นิมิตกิสโร เป็นองค์ปัจจุบัน และโบสถ์หลังนี้ กับอีกหลังที่สองหลังนี้เป็นโบสถ์เก่าสร้างพร้อมกับวัด
วัดบ้านกอกได้รับอนุญาตให้ตั้งวัดเมื่อไรคะ
วัดบ้านกอกอนุญาตให้สร้างตั้งแต่พ.ศ. 2447
มีหลวงพ่ออะไรเป็นเจ้า
หลวงพ่อคงเป็นเจ้าอาวาส สมัยนั้น
พระพุทธรูปองค์นี้มีอายุกี่ปีคะ และใครเป็นคนสร้าง
พระพุทธรูปองค์ข้างหลังอาตมานี่ ชาวบ้านกอกสมัยนั้นเป็นช่างฝีมือเขาปั้นกัน อายุก็ 121 ปีแล้วถึงปัจจุบันนี้
พระอาจารย์คะวิสุงคามสีมาคืออะไรคะ
สงครามเสมาบายเสมาเนี่ยนะหมายความว่าในข้างหลังที่เรายืนอยู่นี่เป็นเขตพัทธสีมาถ้าหลังฝั่งไปนู้นไม่ใช่ นอกเขตพัทธสีมา
ป้าเจียมคะ อุโบสถหลังใหม่นี้ตั้งขึ้นช่วงไหนใครเป็นคนสร้างไว้คะ
คณะกรรมการของหมู่บ้านของวัดสร้างมาเมื่อประมาณปี 2547 41 เขาได้สร้างใหม่ทดแทนหลังเก่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาได้มาใช้ที่นี่เป็นที่อุปสมบทพระใหม่
แต่หลังเก่าเราก็ยังใช้อยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราได้บูรณะ
บูรณะ
อ๋อ มีการบูรณะเอาไว้ให้สวยงาม
บูรณะเอาไว้
แล้วก็ยังใช้ประโยชน์ให้กับประชาชนได้ค่ะอันนี้คือหลังใหม่นะคะเด็กๆที่เราดูเมื่อกี้กับพระคุณเจ้าก็คือหลังเก่า
ไว้กราบสักการะบูชา ค่ะ หลังใหม่ ประมาณ 20 กว่าปี
เดี๋ยวเด็กๆเดินดูนะ
นี่ก็ศาลาการประเรียน เวลาที่ชาวบ้านเข้ามาทำบุญเขาก็จะมาตักบาตรกันที่นี่ค่ะ